แรกๆดีมากเลยค่ะ
แล้วหลังๆอ่ะ
<laughs> ก็ดีมากเหมือนกัน <laughs> จริงเหรอคะจะไปเหลือเหรอคะ
มามูไหม
คาถาอะไรอ่ะรักกูหลงกูเสพสมกายกูอย่างเงี้ยเหรอ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ เจมส์ครับ
โบเมลดาค่ะ
หนังเรื่องนี้ครับอโยธยามหาละลวย
ค่ะ
มันจะเป็นภาพยนตร์พีเรียดที่เราไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนปกติเนี่ยเราจะเห็นในเชิงที่แบบเป็นประวัติศาสตร์จริงจังมากๆแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยก็มีอิงประวัติศาสตร์นิดหน่อยแต่ว่าจะเป็นสีสันบันเทิงในยุคนั้นที่ไม่ค่อยได้มีใครหยิบยกขึ้นมาพูดถึงมันเป็นเรื่องของ
ใช่ ใช่ ใช่
สายมู
ค่ะ
แล้วก็
การร้องรำทำเพลง
ความ <laughs>
แรกๆดีมากเลยค่ะ
แล้วหลังๆอ่ะ
<laughs> ก็ดีมากเหมือนกัน <laughs> ดีค่ะได้ทำงานกับพี่เจมส์จินะคะดีมากๆเป็นคนที่น่ารักมากๆร้องเพลงมีอารมณ์ขันอารมณ์ศิลปินตลอดเวลา
จริงเหรอผมทำตัวงั้นจริงเหรอ
ใช่พี่เป็นคนแบบร้องเพลงอารมณ์ดีตลอดเวลาจริง
เออเหรอโอเคถ้ามีเสียงลั่นๆเป็นเพลงขึ้นมาครับผมอยู่ตรงนั้นแหละ
ๆใช่
ลำบากที่สุดเหมือนกันนะเอาจริงๆหนังเรื่องเนี้ยคือด้วยความที่เรื่องนี้มันเป็นแบบเป็นละครสายมูใช่ไหมครับแล้วมันก็เล่าถึงแบบในตอนกลางคืนค่อนข้างเยอะ
อะไร ค่ะ อ่า
แล้วเราก็จะถ่ายแบบหูยแบบตั้งแต่ 4-5 โมงเย็นนะครับเริ่มทำงานจนถึงแบบ6 โมงเช้าทุกวันทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยก็ถือเป็นอะไรที่แบบสนุกดีเพราะว่าผมไม่เคยเจอมาก่อน
ใช่ อ๋อของพี่เจมอาจจะเป็นแบบใส่วิกเยอะๆใส่วิกเยอะอะเพราะผมปกติเป็นแบบนี้อะ
อืม ใช่ครับ คือถ้าเกิดเราเห็นผู้ชายในเรื่องเนี่ยเราก็จะเห็นแบบที่แบบใส่วิกเป็นคือของผมเนี่ยจะเป็นลูกครึ่งแบบญี่ปุ่นด้วยมีความซามูไรเบาๆก็จะถูกออกแบบดีไซน์มาให้เป็นแบบผมยาวรวบมีแบบว่ารวบผมข้างหลังมันก็เลยใช้เวลาในการแต่งเนื้อแต่งตัวค่อนข้างเยอะ
อืม อืม คาถาอะไรอ่ะรักกูหลงกูเสพสมกายกูอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
<laughs> ไม่ได้
อ่า
ไม่ได้ไม่ได้
เป็นคาถาแบบว่า เดินทางได้ภายในแป๊บเดียว
อ๋อหายตัววับอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แบบปุ๊บแล้วก็ไปปุ๊บอย่างเงี้ยเลย
อยากไปไหนคะอยากไปไหนถ้าหายตัวได้
อยากไปทุกที่เลยครับอยากไปทุกที่
อืม
จะได้ไม่ต้องใช้เวลาเดินทางเยอะไง
ใช่ ขอคาถาขอให้ทุกอย่างดี ทำอะไรก็ดี
อ่า
แบบ happy ไปหมดอะไรเงี้ย
นี่เป็นคาถา standard ที่ทุกคนน่าจะอยากได้ที่สุดนะ
อยากได้
<laughs> เอาจริงๆกันนะ
<laughs>
สเปรย์แอลกอฮอล์ได้ไหมครับช่วงนี้แบบว่า in trend หน่อย
ฉีดปั๊บป้องกันทั้งตัวทีเดียวเนี่ยเออน่าสนใจนะเออลอกได้ไหมคะ ช่วงนี้ก็คือกลัวกลัวเหมือนกัน
คือถ้าเกิดว่าเปิดถึงผมอะเอาจริงๆชีวิตผมแบบ ไม่มาทางนี้เลยอะ
จริงเหรอ
แต่ว่าไม่เคยเดินทางมาในสายมูเลย
อืม
อืม
จริงเหรอคะจะไปเหลือเหรอคะ
มามูไหม
เป็นคนชอบทำบุญชอบเข้าวัดทำบุญอยู่แล้วแล้วก็แบบเวลาไปที่ไหนเขาก็จะมีแบบเออ พระองค์นี้เช่าไหมอะไรเงี้ยมูแต่ละอย่างสาริกาลิ้นทองอะไรเงี้ยที่แบบ
อื ม
คือเราก็ไม่รู้หรอกว่าแบบ
มันดีขึ้นจริงไหมแต่อย่างน้อยมันก็เป็นที่พึ่งทางจิตใจนะสำหรับบางคนแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าคือผมแบบ
ได้จริงไหมอะไรเงี้ย ใช่ ใช่ค่ะ
ผมไม่ได้ มาวงนี้ก็เลยแบบว่า
ขนาดนั้นใช่
ก็เลยยังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ครับ ถ้าเกิดอย่างผมที่ไม่ได้มาแบบสายมูเลยอะไรเงี้ยครับแบงค์ในกระเป๋าตังค์
อ
ที่แม่เขาพับไว้ให้
ืม อืมอืม
อันนั้นคือชิ้นเดียวที่
เหมือนเงินขวัญถุงอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่แม่ก็จะพับแบบพวกแบงค์20แบงค์ร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วบอกว่าแล้วแม่ก็จะบอกว่าอย่าเอาไปใช้นะ
แล้วทุกวันนี้ยังอยู่ไหมคะ
มันก็หายไปตั้งแต่แรกๆแล้วนะครับ
<laughs> แกะออกมาแล้ว
พูด พูดเล่นก็ยังเก็บไว้นี่แหละคือไม่ใช้เพราะแม่ก็พับไว้ให้อะไรเงี้ยก็มีสิ่งนั้นสิ่งเดียว
ค่ะ ส่วนใหญ่เป็นสวดมนต์มากกว่า
อืม
แบบคาถงคาถาอะไรเงี้ย
มีติดตัว
อืมแบบ
เข้าวัดสวดมนต์
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่าไปไหนก็คือไหว้พระภูมิที่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็ขออนุญาตเวลาทำอะไรเพราะรู้สึกว่าถ้าขอน่าจะแบบไม่มีอะไรแบบ
เจ๋งเจ๋ง มารบกวนการทำงาน
อุปสรรคใช่ใช่ก็ฝากภาพยนตร์เรื่องอโยธยามหาระรวยด้วยนะคะเรื่องนี้ก็ นักแสดงทุกคนน่ารักมากๆค่ะแล้วก็เต็มที่มากๆเลยใช่ไหมคะพี่เจมส์
ใช่ครับผมก็เป็นภาพยนตร์แฟนตาซีเบาๆที่จะพาทุกคนย้อนกลับไปพบถึงความน่ารักในยุคนั้นนะครับผมกับอโยธยามหาละลวยแล้วก็ฝากปกแพรวของเราทั้งคู่ด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะสวยแซ่บเปรี้ยวแน่นอนค่ะ
เปรี้ยวสุดบ๊ายบายครับ